สวัสดีค่ะทุกคน ใครเจอปัญหา Facebook เข้าไม่ได้บ้างคะ Facebook แจ้งว่าเซสซันหมดอายุค่ะ กุ้งอยากจะบอกแบบนี้นะ กุ้งเจอบ่อยมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะทุกวันนี้นะคะ เดี๋ยวนี้เจอบ่อยมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการไปกดไลค์เยอะๆนะคะ หรือว่าไปกดแชร์เยอะๆนะคะ Facebook ก็จะขึ้นแจ้งเตือนแบบนี้ค่ะ แล้วจริงๆแล้วนะคะ กุ้งเคยทำไว้แล้วนะ คลิปนี้กุ้งเคยทำไว้ก่อนหน้านี้นะคะ แต่ว่าตัวกุ้งเองนี่แหละที่จำอีเมลไม่ได้แล้วก็กุ้งเข้าเป็น กุ้งทำ ลงไว้ใน YouTube นะคะ แล้วก็ปรากฏว่ามีคนไปคอมเมนต์เยอะมากๆเลย แต่ว่าตัวกุ้งเองอะค่ะ เข้าไปตอบไม่ได้นะคะ วันนี้กุ้งจะมาตอบวิธีการ แก้ปัญหานะคะ ที่ Facebook แจ้งว่าเซสซันหมดอายุนะคะ กุ้งอยากจะบอกว่า กุ้งเคยเสีย Facebook ไปครั้งหนึ่งโดยการที่กุ้งไปกดตกลงนะคะ เพราะฉะนั้นนะ ถ้า Facebook ใครแจ้งเตือนว่าเซสซันหมดอายุนะคะ วันนี้คุณห้ามไปกดตกลงเด็ดขาดเลยนะคะ สิ่งที่คุณต้องทำค่ะก็คือออกจาก Facebook นะคะ แล้วก็ลบค่ะ ถอนการติดตั้งออกนะคะ ถอนการติดตั้ง Facebook ออก อย่าไปกดตกลงนะคะ เมื่อถอนการติดตั้งออกแล้วนะคะ ให้คุณเข้าไปโหลดใหม่ค่ะ แล้วก็โหลดมานะคะ เราก็สามารถใช้ Facebook นะคะได้อย่างปกติเลย โหลดมาแล้วเข้าใช้ Facebook ปกติเลยนะคะ คือกุ้งเองอ่ะเคยเสีย Facebook ไปเลยนะคะ เพราะว่าตัวกุ้งเองเข้าไปกดตกลง พอเข้าไปกดตกลงนะคะ เขาก็ให้ยืนยันตัวตนนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมด แต่สุดท้ายนะคะ กุ้งก็ไม่สามารถเข้าใช้งาน Facebook เดิมได้ ก็ปรากฏว่าต้องเสีย Facebook นั้นไปเลยนะคะ แล้วก็ต้องมาเปิด Facebook ใหม่นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้ถ้าใครเจอปัญหานี้นะคะ Facebook แจ้งว่าเซสซันหมดอายุนะคะ ให้คุณถอนการติดตั้งออกค่ะอย่านะคะ อย่ากดตกลงเป็นอันขาดค่ะ เตือนแล้วนะคะ กุ้งเตือนคุณแล้วนะ ให้คุณถอนการติดตั้งออกนะคะ แล้วก็ค่อยไปดาวน์โหลดมาใหม่นะคะ ดาวน์โหลดมาแล้วก็สามารถกลับมาใช้งาน Facebook เดิมได้ตามปกติค่ะ วันนี้นะคะฝากข้อมูลดีๆไว้ด้วยนะคะ ถ้าใครยังไม่รู้รู้เลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะพี่มาร์คก็ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่เลย ไปกดถูกใจให้เพื่อนๆใน Facebook เยอะนะคะ ก็ ขึ้นเซสซันหมดอายุแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะฝากข้อมูลดีๆไว้นะคะ ก็เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนทุกท่านค่ะ